วัดฤกษ์หร่ายสามัคคีจัดอุปสมบทหมู่ แปดสิบแปด รูป เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรมอบงบประมาณสนับสนุน เมื่อวันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วัดฤกษ์หร่ายสามัคคีจัดพิธีอุปสมบท เพื่อบำเพ็ญธรรมถวายเป็นพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้น ที่วัดฤกษ์หร่ายสามัคคี ตำบลวังยาง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร โดยนายปรีชา ฤกษ์หร่าย รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธี นายแสนผิวละออนายกเทศมนตรีตำบลวังยาง เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีพระครูวชิรคุณพิพัฒน์ เจ้าคณะอำเภอทรายทองวัฒนาใต้เป็นประธานสงฆ์ โดยการจัดอุปสมบทในครั้งนี้นอกจากผู้เข้าอุปสมบทจะได้มีโอกาสบำเพ็ญธรรมถวายเป็นพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว ผู้เข้าอุปสมบทยังได้มีโอกาสบำเพ็ญธรรม เพื่อตอบแทนคุณบิดามารดาและผู้มีพระคุณ ตลอดจนเป็นผู้ที่เห็นความสำคัญของสถาบันศาสนาและสามารถนำแนวทางปฏิบัติของการบำเพ็ญธรรม การอยู่ในวินัยสงฆ์มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตได้อย่างถูกครรลองของธรรม วัดฤกษ์หร่ายสามัคคีตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลวังยาง อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร ดำเนินการได้รับอนุญาตตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นวัดที่ได้รับการยกย่องว่าส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับจังหวัด ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้เป็นวัดส่งเสริมสุขภาพดีเด่นระดับเขต วัดฤกษ์หร่ายสามัคคีเป็นศาสนสถานที่จัดกิจกรรมบวชเนคขมจารีชีพราหมณ์ เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เดือนเมษายน กิจกรรมการอุปสมบทหมู่เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในเดือนกรกฎาคม กิจกรรมบวชเนคขมจารีชีพราหมณ์เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเดือนสิงหาคม เป็นประจำทุกปี เป็นศูนย์การเรียนรู้คอมพิวเตอร์ โดยความร่วมมือกับกระทรวง ไอ ซี ที สำหรับพระภิกษุและประชาชนในเขตอำเภอคลองขลุง การประชาสัมพันธ์ข้อมูลข่าวสารด้านศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม สำหรับในปีนี้วัดได้จัดให้มีการอุปสมบท เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวน แปดสิบแปด รูป ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร จำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันห้าร้อย บาท และจะจัดเป็นประจำเช่นนี้ทุกปีค่ะ